สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับ PL MOTOR ครับวันนี้นะครับลูกค้า Ford Ranger ครับต้องการติดตั้ง BSM วันนี้นะครับเราติดตั้งกับรถกระบะ แต่ปัญหาคือนะครับ BSM รุ่นทั่วไปนะครับไม่สามารถติดตั้งได้นะครับเนื่องจากกันชนจะเป็นเหล็กทั้งหมดเลยนะครับดังนั้นเราใช้เซ็นเซอร์แบบพิเศษนะครับในการติดตั้งเดี๋ยวมาดูกันเลย ตัวนี้นะครับเป็นเซ็นเซอร์ BSM One Plus นะครับสำหรับติดตั้งในรถกระบะโดยเฉพาะนะครับนี่ตัวเซ็นเซอร์จะมีเซ็นเซอร์เดียวนะครับติดอยู่บริเวณกระบะอย่างนี้นะครับอยู่บริเวณด้านล่างเลยเนี่ยตั้งเข้าไปแล้วเนียนตามาก ตัวนี้สามารถจับได้ทั้งซ้ายและขวานะครับจับได้หมดเลย โดยใช้เซ็นเซอร์แค่ตัวเดียวโอเคคันนี้ติดตั้งเรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันเลย สำหรับ BSM ตัวนี้นะครับลูกค้าเลือกเลเซอร์ลายที่กระจกนะครับโดยหลอดไฟแจ้งเตือนตำแหน่งก็จะอยู่เหมือนตำแหน่งศูนย์เลยนะครับจะอยู่บริเวณนี้ ตัวหลอดไฟนะครับก็จะมีการแจ้งเตือนขึ้นมาเวลาที่รถตัดผ่าน ฟังก์ชันการตรวจจับนะครับเมื่อมีรถผ่านมานะครับก็จะมีไฟแจ้งเตือนที่กระจกอย่างนี้นะครับเป็นสีส้ม แล้วถ้าเราตีไฟเลี้ยวนะครับเมื่อมีรถผ่านมาด้วยจะมีเสียงพร้อมกับไฟแจ้งเตือนอย่างนี้นะครับ นี่ อันนี้คือช่วยป้องกันอุบัติเหตุนะครับ ไม่ให้เราเลี้ยวไปในขณะที่มีรถอยู่ด้านข้าง แล้วก็ตัวนี้นะครับในกรณีที่รถติดอยู่นะครับแล้วมีรถมาจอดท้ายเซ็นเซอร์ตัวนี้จะไม่แจ้งเตือนมั่วนะครับ ยกเว้นรถที่มาด้านข้างเท่านั้นนะครับ ตัวนี้เป็นจุดเด่นของ BSM ตัวนี้เลย เจ็ดสิบเก้า กิกะเฮิรตซ์ ตัวนี้นะครับก็จะมีระบบช่วยแซงนะครับ ในกรณีที่แซงยังไม่พ้นนะครับ ก็จะมีไฟแจ้งเตือนนะครับนี่เดี๋ยวลองดูจะมีไฟแจ้งเตือนขึ้นมาที่กระจก ว่าให้เราแซงพ้นก่อนนะครับแล้วค่อยเลี้ยวไปนะครับ แบบนี้ โอเค ตัวนี้นะครับก็จะมีฟังก์ชัน อาร์ ที ซี เอ ครับ เอาไว้เวลาเราถอยหลังนะครับ ในห้างหรือว่าในอะไรนะครับ ถ้ามีรถตัดข้างหลังนะครับ จะมีไฟแจ้งเตือนที่ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ ตามทิศทางของรถที่
มีไฟ
เคลื่อนที่เข้ามา ตัวนี้นะครับก็จะมีฟังก์ชัน ดี โอ ดับเบิลยู ครับ เอาไว้ช่วยเตือนเวลาที่เราจอดรถแล้วต้องการที่จะเปิดประตูนะครับ ถ้ามีรถผ่านบริเวณด้านข้างของตัวรถนะครับ ให้เรากดไฟผ่าหมากเลย จะมีไฟแจ้งเตือน สาม ครั้งนะครับ แบบนี้เลย โอเคครับ เรียบร้อยสำหรับใครที่สนใจติดตั้ง BSM นะครับ กับรถกระบะโดยเฉพาะนะครับ สามารถเข้ามาได้ที่หน้าร้าน PL MOTOR อยู่ที่นครปฐมนะครับ ทักแชทแอดมินเข้ามาสอบถามกันก่อนได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ